ต้องบอกว่างานนี้ค่ะทางด้านของสาวจันจิโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเจอทัวร์ลงเต็มๆค่ะเพราะว่าเปิดแฟลชในงานคอนเสิร์ตเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าทันทีค่ะเพราะว่ามีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งออกมาแชร์เรื่องราวบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตของนักร้องระดับโลกก็คือ BrunoMars นะคะที่ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ต BrunoMars Live in Bangkok ค่ะจัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ 30-31 มีนา 2567 ที่ผ่านมาแต่กลับเจอคนในงานคุณผู้ชมขาด้วยความที่บรรยากาศค่อนข้างจะมืดเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยเวลาไปคอนเสิร์ตจะสังเกตได้ว่าเอาแฟลชเนี่ยมาโบกไม้โบกมือคือคนเนี้ยเหมือนในคลิปเนี่ยถ่ายเปิดแฟลชจนแสบตาทำให้เพื่อนของเขาถ่ายคลิปไม่ได้พอสะกิดบอกปุ๊บไม่สนใจหันไปขำคิกคักคิกคักกับเพื่อนต่องานนี้ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นตามหาคนในคลิปดังกล่าวหนึ่งในนั้นคนที่ถูกโยงไปก็คือนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังก็คือจันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัยคุณผู้ชมค่ะที่มีการโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ตัวเธอเนี่ยไปร่วมชมคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยก็มีการเปิดแฟลชถ่ายคลิปด้วยเหมือนกันจนแน่นอนว่ากระแสเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่น้อยเหมือนกันค่ะทัวร์ลงเลยก็ว่าได้เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวจันจิเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะคะออกมายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษรวมถึงจะปรับปรุงตัวด้วยค่ะเธอก็บอกว่าในกรณีที่มีดราม่าเรื่องการเปิดแฟลชในคอนเสิร์ตบรูโนมาเนี่ยจันจิไม่ใช่คนต้นคลิปนะคะแต่จันจิเนี่ยเปิดแฟลชถ่ายคลิปด้วยจริงๆนั่นแหละทำให้คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเดือดร้อนจันจิเนี่ยขอน้อมรับในการกระทำครั้งนี้บอกว่าโอเคจันจิผิดเองที่ไม่มีมารยาทแล้วก็ไร้ซึ่งการไตร่ตรองจันจิไม่สามารถย้อนเวลาได้จันจิได้รับบทเรียนแล้วก็จะขอไม่ทำอีกค่ะหากใครยังไม่พอใจสามารถตักเตือนได้เลยค่ะจันจิน้อมรับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังในการกระทำครั้งนี้นะคะซึ่งเธอเองเนี่ยก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนต้นเรื่องอย่างที่คลิปนะที่บอกเป็นเพื่อนเขาคือไม่ใช่เธอนะคะแต่เธอเนี่ยก็เปิดแฟลชในงานจริงๆด้วยเหมือนกันก็ทำให้มันแบบไปโดนคนข้างหลังทำให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่สบายใจแล้วก็แสบตาไปด้วยนะคะเธอก็เลยออกมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ